เดินกันเมื่อยเลย
อ่าพาดิพาไปกินข้าวที่ไป
กินแคลกินแคล
อันนี้ไปเดินเล่นมากัน ไปดู เป็ดดูห่านดูวัวดูควาย ไปละไปกินข้าว เมื่อกี้สั่งข้าวไว้แล้วก็มาเดินดู เดินดูนู่นนี่ วันนี้แดดไม่มีด้วยเนอะแดดไม่มีก็กำลัง เดิน แดดไม่มีแดดอย่างนี้นี่ดำมากเลย ไปแล้วจ้ะสองคนพ่อลูก เราสั่งข้าวไว้จากตรงนู้นเนาะ ถ้าจอดรถตรงนี้ก็จะใกล้มากเดี๋ยวเราไปจอดตรงนู้นมันมีที่จอดรถอยู่ตรงนี้ด้วย มีที่จอดรถอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นที่จอดรถ
ไก่ทอด นี่แม่แอบมีลาเต้ด้วยลาเต้กุ๊กไก่
ลาเต้แม่มาก่อนแล้วครับ
ลาเต้กุ๊กไก่
เดี๋ยวอาหาร จะค่อยๆทยอยมา ช่วย
เดินเพลินเลยเดินเหนื่อยแล้ว
มันแฮะเคสมันแฮะเคส
<laughs> นี่นี่นี่เหมือนพี่เฮงไหมจะสั่นเนี่ยมันคอนโดอ่ะเอ้ยเหมือนพี่เฮงเลยมานี่มาลูกมานี่มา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 เกาะเกาะเกาะลูกเดี๋ยวก็เกาะ
โอ้ ย
คิวคิวไม่ค่อยจะฟังอะคิวอะ
ยังเด็กอยู่